พี่น้อง นี่นี่ เห็ดนาแล โอ้ยพุ่นเห็ดถ่านพี่น้อง อืม นี่ดอกนึงนี่ดอกนึง เอ้ย อุ้ยแมงอย่างไตนี่พี่น้อง เห็ดถ่าน เห็ดถ่านถืกฝนเพิ่นก็สิเพิ่งดินออกประมาณนี้พี่น้อง อืมแต่ดอกงามๆ มื้อนี้ก็สิมีแต่เห็ดถ่านล่ะพี่น้อง นี่ นี่เพิ่งดินออก นะพี่น้อง เห็ดถ่านออกเต็มอยู่พอดีนี่ หนึ่งแซ่บจ้ะมันสิกรอบก็เห็ดบ้านเฮาพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง มึงออกเป็นโมเป็นโมพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ นี่สิออกเป็นโม เป็นโมเนาะ อือโถ มึงแน่พุ่นนะ จ้ะ มีแต่เห็ดถ่านพี่น้องมื้อนี่ เห็ดนาแหล่บ่เห็นเลย พูนจ้ะดอกหนึ่ง นะ จ้ะดอกหนึ่ง นี่ดอกใหญ่จ้ะเห็ดถ่าน เนาะผมสิอีกดอกหนึ่ง เฝ้าไล่ตาด้วยพี่น้องเอ้ย <laughs> เฝ้าไล่ตาด้วยจ้ะ อันนี้ดอก บักใหญ่เลยเนี่ย ปะโถพุ่นนะ เนี่ยเห็ดถ่านนี่จ้ะนี่ อืม พี่น้องมาแต่นี่เห็ดดอกนี่ คือคือเห็ดละโงกบ้านเฮาเนาะ เห็ดอีหยังบ่จ้ะเห็ดตายเปียที่นี่เนาะ พี่น้อง เอ้ยเฒ่าเมื่อถือฝนพี่น้องเอ้ยเห็ดนี่ นี่ก็เห็ดหน้าแลพี่น้อง เห็ดหน้าแลบ่ค่อยงามปานใด ฮะนี่พี่น้อง เห็ดเพิง เอ้าหัวหลุดแล้ว หัวหลุดแล้ว เห็ดเพิงขมจ้ะพี่น้อง บ้านเฮาก็สิแม่นเห็ดเพิงแง่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ขาวจุนพูนบ่พี่น้อง พี่น้องนั่นดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งก็สิแม่นเห็ดอัน นั่น พี่น้องเห็ดถ่าน อือโถ ดอกดำคือถ่านคักแน่เนาะ พี่น้องมึงเห็ด หน้าหมาก โมนี่กูรู้ปุ่นน่ะ ปาทิโท แต่ก็เฒ่าแล้วบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง ทีมไว้เพิ่นเป็นเสียอยู่นี่ละเนาะบ่เอาหัวเพิ่นละ เอ้ยปุ่นน่ะ มึงนี่ ออกเป็นหมู่เด้อพี่น้อง